กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและฮักแพงทุกท่าน ทั้งอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทย แล้วก็อยู่ต่างประเทศพร้อมเด้อ เจลางสบายดี โอ้ย <laughs> คือเก่าคือเดิม อันนี้ทีมงานต้มมานะพี่น้อง ต้มหวานข้าวโพดเนาะ โดยกำลังมาจัดมาแจงพี่น้อง มื้อนี้มีหลายทีมงานเนาะ ทั้งไอศครีม ไอศครีมเจ๊อำมาลา ขึ้นมากะเตรียมตัก ทีมงานข่อยนี่ทีมงานเข้มแข็งเด้อพี่น้องเอ้ย ผ่านมาเท่าใดงานเลย ทีมงาน
แม่นอันถ้วยจานกับสแตนเลส
บ่ตักหลายเด้อ อ่านเป็นของหวานมันสิเป็นเงื่อน โดยบ่พอจึงเติมใหม่ อ้าว น้องดาวก็น่ารักมาก แจกไอศครีม ขอบใจจ้า
ใจหลายๆ กินเย็นๆ ก่อนเด้อ จักบาท
แซ่บๆ อ้าว มีเข้ามา มีเข้ามาแล้ว ถูกต้องแล้ว มื้อนี้รู้สึกว่าของหวานป้าเม้านี่สิเข้ากับเจ๊อำมาลาเด้อพี่น้อง เพราะว่าของเพิ่นนี่มันสิเป็นไอศครีมเนย หอมๆ นะพี่น้อง มันสิเข้ากันกับข้าวโพด หวานข้าวโพดพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดอยากผสมผสานอาหารก็แม่นได้นะพี่น้อง ได้กันเลย ถือว่าหากินยากพี่น้อง กลุ่มทำกลุ่มนะแจกไอศครีมพี่น้อง ทั้งพ่อเฒ่าบอยและเจ๊อำมาลา และก็เจ๊สายแดก ก้อยกัปตัน นางจอย เจ๊พอล่า ของหวานอยู่ทั้งพี้เด้อเจ๊ ของหวานอยู่ทั้งพี้เด้อจ้าเด้อ เฒ่าบอย ของหวานเด้อทั้งพี้ ไอศครีม ไอศครีม ไอศครีมเจ๊เข้ากันอีหลีกับของหวานข่อยมื้อนี้ สุดยอด ฮะ หากะต้มสดๆ ใหม่ๆ <laughs> ต้มแล้วก็หามลงมาโลด <laughs> บ่ยากเจ๊ ของเจ้าน่ะมันเย็น ของข่อยมันฮ้อน ตักผสมกันได้เลย แซ่บขนาด
นี่ นี่นะเมานี่
จ้า
ดูสาธิตให้ดูค่ะนี่
เจ๊หลังเพิ่นสาธิตให้เบิ่ง
เจ๊อำมาลากับป้าเม้าปากแปรกับปะทะกันค่ะ
<laughs> พี่น้อง มื้อนี้เจ๊อำมาลาบวกกับป้าเม้าปากแปรนะคะ อร่อยมากเลย ไอศครีมค่ะ ไอศครีมเนยค่ะ หอมหวานนะคะ บวกกับหวานข้าวโพดนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ก็ใช่นะเซ่ ใครอยากกินแซ่บต้องบวกกับเจ๊อัมมาลาเด้อมื้อนี้เด้อ เพิ่นกำลังจัดแจงสิเสิร์ฟ ต้องแนะนำว่าใครอยากกินแซ่บต้องบวกกับเจ๊อัมมาลานะมื้อนี้เด้อ บรรยากาศทั้งลุ่มพี่น้อง เบิ่งเพิ่นจัดแจงเรื่องของหวานแล้วก็ป้าเมาสิพาไปเบิ่งไปชม หน่วยงานออกให้งานพี่น้องชาวบ้านน้ำมงของเฮา อันนี้เป็นหน่วยงานเล็กพี่น้อง ตัดเล็กดัดเล็ก เพิ่นสิแบ่งเวียกกันอันนี้เป็นหน่วยงานเฉพาะเฮ็ดเล็กเนาะพี่น้องดัดเล็ก มาทางพี่ มาเบิ่งทางพี่กันเลยพี่น้องสิเป็นหน่วยงานผสมปูน มื้อนี้มีของหวานเด้อมาให้กินเด้อ ใครอยากกินแซ่บต้องบวกกับไอศครีมเพราะว่าเป็นหวานข้าวโพด หวานข้าวโพดอยู่เทิงกำลังตักอยู่ หวานข้าวโพดสาคูนะคะอร่อยมากเลยค่ะบวกกับไอศครีม อันนี้เป็นหน่วยงานผสมปูนเด้อพี่น้องเด้อมีแต่ปูนหนุ่มๆน้อยๆงามๆหน้าตาตะเลาะแตะและ ถ้าพี่น้องมาเบิ่งมาชม ทางสร้างเพิ่น สร้างก่อ ฮ้อนแดดพี่น้องจนได้เอาผ้า ทีอันหลวงพ่อเพิ่นบ่นุ่งเนาะเรือนุ่งตัวเก่าตัวยังมันเพิ่นเอามา กั้งห่มให้ สร้างเพิ่นมันแดดกระดอกกระเดี่ย แดดเดือนห้า นายสร้างผู้นี้คือสิคุ้นเคยดีเนาะในซ่องยายเงิง <laughs> สำบายดี โดย นายสร้างผู้นี้คุ้นเคยกันดีเพราะว่า ทีมงานใหญ่ทีมงานใหญ่พาม ป้าเมาสิพาเบิ่งพาชมรอบๆเด้อพี่น้องเด้อมื้อวานนี่บ่ได้ลงมาเก็บภาพให้เบิ่ง มื้อนี้ลงมาพี่น้อง หน่วยงานแต่ละหน่วยงานเพิ่นก็สิแบ่งเวียกกัน มื้อนี้มีของหวานเด้อข้าวโพดสาคู มาให้พี่น้องได้กิน สลับผลัดเปลี่ยนกันพี่น้องผู้พักผ่อนก็มี
มาเข้าโทรทัศน์นั่นนี่ นั่งพักผ่อนเลย
คือสิบ่ขาดยักมือเพิ่นนี่เนาะ
สำบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่ขาดจักมือแล้วเนาะ
โดย มื้อนี้มีต้มหวานสาลีเด้อมาให้กินเด้
ขอมุกขอบใจหลายๆห้องหาอยู่หวานหวานเมื่อกี้นี่
อ <laughs> ยังตักอยู่เทิงพอ คันสิกินให้แซ่บบวกกับไอติมเจอำมาลาเด้อมันออกเย็นๆหอมๆ
ไอติมน่ะซองแล้ว
บ่
เบิ้ลซองแล้ว
โอ้หม้อซอหม้อสมกันอีหลีมื้อนี้หม้อเจาะ
เวียกงานก็คืบหน้าไปหลายพี่น้อง
โดย
เห็นเลยเป็นไม้เป็นมือขึ้นมาเลย
บ่าวพูดเพิ่นว่าเวียกงานเฮาก็คืบหน้าหลายเพิ่นบ่ได้ขาดจักมื้อ
บ่ได้ขาดแล้วห้องขึ้นมาจากคุ้มนี่ได้สองคุ้มแล้วนี่สามคน
โดย <laughs> ขุด
ขุดมื้อนี่ บ่ได้ไปเฮ็ด ทั้งพุ่นเพิ่นสั่งมาพี่เพิ่นอยากเทเด้
โดยมาเบิ่งคุ้มกันเลยพี่น้องเพิ่นว่าหาก็ขึ้นแต่คุ้มเพิ่นว่า เด้ขุดได้เลิกเติบเลยพี่น้อง ขุดเพิ่มอีก ขุดเพิ่มอีก4คุ้มพี่น้องสี่เสาเนาะเพิ่มอีก4เสา ก็ต้องมาขุด สิให้เบิ่งภาพรวมเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อทั้ง สหรัฐอเมริกาที่เพิ่นอุปถัมภ์ค้ำสู้ ซื้ออาหารการกินของหวานมื้อนี้เนาะมาให้พี่น้องได้กิน สบายดีเด้อ
สวัสดี
สบายดี มื้อนี้ต้มของหวานมาหมอบากใหญ่เด้อมาให้พี่น้องได้กิน ต้มหวานสาลีสาคูนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ นี่ หลังจากที่ป้าเมาเก็บภาพบรรยากาศที่เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้เบิ่งแล้วก็สิพาขึ้นไปทางหอแจกอีกเนาะหอแจกหลังเก่าพี่น้อง
เก็บน้ำดอกเนี้ยเก็บมานั่ง
ของหวาน ลาบยังอันน่ะพี่
ลาบหมู
ลาบหม
แกงูไว้ตัวนี้นะ ไว้ ออมไว้
มีแต่แนวแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ แม่ครัวขนาดแดงอ่องตองแองแต่งอยู่ไปตาแซ่บอีหลีแห่งดีแห่งดีเจแหละ <laughs> ปั้นหมากพี่พวน <laughs> เจแหละเจลิ้วมีแต่ผู้หนาแดงๆพี่น้องเอ้ยไปตาแซ่บอีหลีผู้เฮ็ดอาหารก็ได้
มื้อนี้ยังบ่ได้สมัว อาจารย์มาในที่จัก
ทีมงานเข้มแข็งขนาดเลยพี่น้องแม่ครัวเฮ็ดกินคู่มื้อคู่เว้น โอ้ยหลับศีลก็เด้อพี่น้องหลับศีลหลับพรก็เด้อ น้ำแซ่บบ่ แซ่บบ่ ร้านข่อยก็ลงมานำสบายดีลูก ตักแล้วก็ไปเสิร์ฟพี่น้อง ทีมงานข่อยต้องจวดๆโลดพี่น้องเฮ็ดแล้วเราเสิร์ฟพร้อมอีก ยืมเกิบแน่
แซ่บจนแซ่บ
<laughs> โอ้ยอยากหัวเจ๊เด้ <laughs> หัวน้ำเจ๊พี่น้องเลย ทีมงานเข้มแข็งทำมาแล้วก็ต้องเสิร์ฟด้วย เสิร์ฟน้ำพี่น้อง ปลา ยืนกินเลยติ ยืนกินเลยเนาะ
เออ ที่ล่างคุเห็นบ่
ย่างเสิร์ฟพร้อมพี่น้องเอ้ยต้มลงมาแล้วก็ต้องเสิร์ฟ สิได้กินไวๆเนาะ เพราะว่าคนอยู่บริเวณกว้างเพิ่นสิบ่ฮู้จัก
เอาแหละเฮ้ย
ครบแล้ววะ
เอาแล้วแล้วขอบมุกขอบใจละลายเด้อ
พุ่นพุ่นพุ่น พุ่นทั้งพุ่น
บ่อยเอาสวยมานำพร้อม
ไปเรื่อย
อิ่มแล้ว
<laughs> โดยร่ำรวยนี่มักแท้ๆเด้อ
เว้ยร่ำรวยจังได้กินน้ำกัน
โดยให้ร่ำให้รวยเด้อพ่อเด้อผู้อันอุปถัมภ์ค้ำสู้อยู่เบื้องหลัง
เอาสวยมานำ
ขอให้ร่ำให้รวยเบิดสุขุสุขคน
สวยมานำปะ
โดยขอให้อยู่ดีมีแห้งขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ
อยู่ดีมีแห้ง
ขอบใจแล้วแล้วเอาปูนไปล้าง
ไปดูจัดการ
ได้ บ่ตาได้อิ่มนะ
เก็บถ้วยเป่าไปพร้อมพี่น้อง ทีมงานข่อยเก็บถ้วยเป่าไปพร้อม
เอาจากบาทดู
ถ้วยเป่าคันกินเบิดละกะพร้อมเอาไปเลย
เอาลูกไปงานต้องห่วงต้องสวยก็ยังดีใส่เป็นยัง ไปไปไปเอาไปเอาต้องสวยเขา
ดูไปแม่มึง ดูมามันนะกูกินมันนะ
เมียบ้านขอสวยขึ้นด้วยล่างตั้งภูเขา
เอาอีกบ่เอ้ยคันเอาอีกก็หยิบเอา
เอาเลย
เอาโลด
เออเกรงใจยังไร
ไป หมอบากใหญ่รุ่นจัมโบ้พี่น้อง
หวานหวาน
นี่กับผู้ใด
สบายดี
<laughs>
มามามาก่อปูนสบายดี
สองถ้วยถ้วยเดียว
โดย
เอาสองถ้วยเดียวพอบ่
ถ้วยเดียวก็พอเพิ่นว่า
ใจละลาย มันบ่กินจุคือประมาณเนาะ
โดย
มีถ้วยเปล่าบ่ขอขึ้นแน่
เก็บถ้วยเป่าพร้อม ทีมงานเสิร์ฟนี่ได้เรื่องพี่น้อง
ประเภทน้ำได้เนาะ
ทั้งเสิร์ฟทั้งเก็บถ้วยโอ้สุดยอดสุดยอดยอดเยี่ยม
ไอ้แม่ถ้วยหนึ่งยังได้นี่เอาเลย
<laughs> บางคนก็เบิ้ลซองเนาะพี่น้องเพราะว่าเมื่อย
ทางนี้เด้ ทางนี้เด้พ่อบ่
ผู้เพิ่นมักของหวานแหน่เพิ่นก็เบิ้ลซอง
แสงนี้พ่อหรือเปล่า เอาอีกบ่ ยังอยู่
โอ้ยังอยู่เพิ่นว่า สุดท้ายก็สิขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อ